สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ โอจะพาทุกคนมาอัปเดต บ้านพร้อมอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมือง นครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ตอนนี้โอเดินเข้ามาอยู่ด้านหน้าถนนเรียบร้อยแล้วนะ บ้านตรงนี้นะคะ เรากำลังสร้างอยู่ขายในราคาที่ถูกมากๆเลย สร้างอยู่บนเนื้อที่ แปดสิบเก้า ตารางวาถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวา มีอยู่สองหลัง แต่ว่าที่ดินสามแปลงนะ ใครสนใจก็ลองมาดูวันนี้โอเข้ามาตรวจงานหน้างานให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยจะพาอัปเดตพาชมอีกครั้งหนึ่ง เผื่อว่าใครอยากได้ใครสนใจที่จะมาชมหรือว่าจะมาแบบ ลองมาดูก็เชิญเลยค่ะ เพราะตอนนี้มีการสร้างบ้าน หรือว่าใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เท่าที่โอดูแค่ข้างนอกยังไม่ได้เข้าไปตรวจนะ โอจะเข้าไปตรวจพร้อมๆกับทุกๆท่านเลยนะ ตรงนี้คือเป็นบ้านที่เราสร้างอยู่บนเนื้อที่ตามที่แจ้งไป ส่วนขนาดของบ้านประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะคะ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวนะคะ ตรงเข้าไปด้านในนะคะ ก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังเลยนะทุกคน แล้วก็บ้านหลังที่โอจะพาชมเนี่ยเป็นบ้านใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เป็นบ้านที่เจ้าของขายในราคาที่ไม่แพงเลย มีห้องครัว คือเรียกได้ว่าตรงนี้เพียบพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการล้อมรั้วทั้งสี่ด้านให้ ปูหญ้าปลูกต้นไม้ทุกอย่างคือพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย บ้านใหม่เป็นบ้านที่ถือว่า ทำแบบว่า อ่าทรงทันสมัย แล้วก็ข้างในเนี่ยตกแต่งด้วยวัสดุที่แบบพรีเมียม แล้วก็ช่างที่เข้ามาสร้างเนี่ยเป็นช่างฝีมือเลยนะ ตอนนี้เท่าที่โอเห็นคือมีการทาสีรองพื้นทั้งนอกในเสร็จเรียบร้อย วางระบบไฟฟ้าแล้ว ปูกระเบื้องเสร็จแล้วด้วย สวยขนาดไหนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นี่อยู่ที่เขาพระอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครนายกนั่นเอง เป็นบ้านที่ถ้าเราจะอยู่เนี่ยคือพร้อมอยู่ได้เลยนะ มีระเบียง มีเทอร์เลส มีมานั่ง แล้วก็มีต้นไม้ทั้งหมดคือพร้อมอยู่ได้เลยนะ เอาจริงๆแล้วถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นวิวเขาอยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้เองนะ แล้วก็ที่นี่คือทำเลดีมากเลยทุกคน เป็นการเดินทางเข้าออกภายในบ้านของเราเนี่ยติดถนนถึงสองด้าน ด้านหน้าก็เป็นถนนที่โอเดินมาเมื่อกี้ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นถนนสาธารณะเช่นกัน ระบบไฟระบบน้ำทุกอย่างพร้อมเลยทุกคน ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะ ที่ดินพร้อมบ้านโฉนดครุฑแดงนะคะ เอกสารตามที่โอแจ้งไปเนาะ เนื้อที่ตามที่โอแจ้งไปนะคะ เอกสารสิทธิ์คือโฉนดครุฑแดงเลย ประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้าน ช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ทุกคนจะได้เห็น แล้วก็ตรวจงานพร้อมๆกับโอเลย เป็นการเข้ามาตรวจงานที่แบบเปิดเผยมากๆเลย เราไม่มีอะไรที่แบบปิดบังหรือว่าแอบซ่อนนะคะ กระเบื้องที่ปูอยู่ตอนนี้เป็นกระเบื้องอะไรตามมาดูแต่ว่าโอเห็นไกลๆแล้วโอชอบมากๆเลย มาแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในบ้านพร้อมๆกันเลย นี่ ทีมช่างกำลังสร้างอยู่นะคะ ตรงกลางเนี้ยจะเป็นพื้นที่ว่างอีกหนึ่งแปลงนะคะ ตรงนี้คือถ้าเราสมมตินะ ซื้อบ้านหนึ่งหลังและอยากได้พื้นที่เพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นถนนสาธารณะเช่นกันนี่เลยค่ะ ตรงข้างหน้านี้คือเป็นถนนลาดยางนะ นี่คือเป็นชุมชนนะคะ เดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆ นี่ก็มีเพื่อนบ้าน นี่ก็เพื่อนบ้านนะคะ ราคาหลังละนะคะ จองแปลงไหนก็ได้นะตอนนี้นะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท เรารวมค่าโอนรวมภาษี รวมทุกอย่างให้แล้ว ที่ดินพร้อมบ้าน บ้านพร้อมที่ดิน พร้อมคือล้อมรั้วให้ ตอนนี้คือเราสร้างก่อน ถ้าล้อมรั้วตอนนี้มันจะทำให้การเข้าออกหรือว่าทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ให้ดูพื้นที่บริเวณรอบบ้านก่อนเนาะ นี่ ตรงข้างบ้านนี้เราสามารถจอดรถได้นะคะทุกคน มีต้นไม้ต้นมะม่วงนะคะ ปลูกอยู่หนึ่งต้น อาจจะมีนั่งลงนั่งร้านเกะกะบ้างนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน นี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ มีเพื่อนบ้าน ที่นี่เป็นชุมชนใกล้กับบ้านกำนันนะคะ นี่เลยค่ะ สีไม่ใช่สีนี้นะ นี่คือเป็นสีรองพื้นเฉยๆ ตอนนี้คือทาข้างนอกข้างในคือจะออกเป็นสีขาวๆทั้งหมดเลย มีทางเข้าออกหลังบ้านนะคะ มีมีส้วมมีอะไรอยู่หลังบ้าน บ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย เราจะมีการเทคอนกรีตรอบบ้านกว้างหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็จะมีการปลูกต้นไม้จัดสวนอย่างสวยเลยนะนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมจากด้านหน้าแล้วกัน เพราะว่าช่างกำลังนะคะ ปูกระเบื้องอยู่ ย้ำนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ที่ดินพร้อมบ้าน บ้านใหม่แกะกล่องเลย ตรงนี้คือจะเป็นระเบียงเทอเรสที่มีความกว้างน่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบได้ แล้วก็จะมีม้านั่งเป็นตัว L นะคะ จะมีบันไดทางขึ้นทางลง ฝ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝ้าก็เป็นสีนี้เชิงชายก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ นี่คือจะเป็นห้องโถงไปเดี๋ยวพาไปดูนะ มีสองหลังให้ชมหลังนี้ก่อน อันนี้จะเป็นพื้นห้องโถงนะคะ กระเบื้องแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ จะเป็นลายแบบหินอ่อน ห้องโถงถือว่ากว้างมากๆเลยนะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดสิบ ตารางเมตร นี่คือฝ้า ถ้าใส่ไฟใส่อะไรก็คือจะสวยมากๆเลยนะ มีสองห้องนอน หนึ่ง สอง นะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือจะเป็นห้องนอนนะ ตอนนี้ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้ เพราะว่า ช่างปูกระเบื้องไปเย็นนี้เองนะคะ เดินเหยียบไม่ได้ สวยมากเลยนะทุกคน เห็นไหม อันนี้คือห้องโถงเนาะ ห้องนอนจะมีห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองข้างในจะมีห้องน้ำในตัวนะ ตอนนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลังนึงดีกว่า อันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ นี่ ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์อีกนะคะทุกคน แล้วก็นี่คือฝ้าค่ะ จะมีช่อง service นะคะ อยู่ตรงนี้ ใต้บันได แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างนอกอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่สามารถเข้าได้ ข้างนอกทั้งหมดเลย นี่ค่ะ มีช่องระบายอากาศนะ พื้นตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าวางระบบท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วน้ำดีนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องครัว รอทำเคาน์เตอร์ไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนเนาะ อีกหลังหนึ่งนะคะ อาจจะเข้าง่ายกว่านี้ หลังนี้โอพาไปชมเสร็จเรียบร้อยเนาะ เมื่อกี้เราไม่สามารถที่จะเข้าได้เพราะว่า ในห้องนอนเนี่ยเขาเพิ่งปูกระเบื้อง ฝั่งนี้คือห้องนอนนะคะ ข้างนอกเรามองไปก็ จะเป็นอ่าภาพประมาณนี้ ห้องนอนแรกเนี่ยจะมีหน้าต่างถึงสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ข้างๆอีกช่องหนึ่ง ส่วนห้องนอนที่สอง ที่มีห้องน้ำในตัวก็จะมีหน้าต่างแค่ช่องเดียว แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่ แปดสิบเก้า ตารางวา โฉนดคุดแดงเหมือนกันเลยนะคะ ทรงเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน พื้นที่ใช้สอย แปดสิบ ตารางเมตรเหมือนกันเลย หาพิกัดเดียวกัน นี่คือพื้นที่ตรงกลาง ถ้าเราจะซื้อเพิ่มก็ได้ ซื้อหลังหนึ่งแล้วก็ซื้อพื้นที่เพิ่มตรงนี้นะคะ ตรงกลาง เราล้อมรั้วให้ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่เปล่าๆตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคน ถนนสาธารณะนะคะ เข้าออก ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมภายในบ้านหลังนี้ก่อนแต่จริงๆแล้วหลังนี้อาจจะปูกระเบื้องอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่าทุกอย่างนะจะเหมือนกันมีความแตกต่างกันที่สีสันของบ้านของกระเบื้องนะคะทุกคน อันนี้ก็จะออกเป็นสีแบบนวลๆครีมๆหน่อยๆนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วคือสวยมากห้องโถงใหญ่เลยนะเหมือนกันคือลักษณะตัวบ้าน อาจจะมีความอ่า ทางขึ้นลงที่แตกต่างกันเท่านั้นเองแล้วก็ส่วนข้างในตรงนี้เหมือนกันเลยมีพื้นที่ว้าวนั่งเล่นโซฟาตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นทำงานแล้วก็รับประทานอาหารอยู่ตรงนี้ได้นี่ดูทีวีตรงนี้นะคะแล้วก็ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะ วันนี้ก็เข้ามาตรวจงานนะคะให้ ทุกท่านก็ได้เห็นพร้อมๆกันไปเลยกระเบื้องปูเสร็จแล้วสวยเงาวับเลยเห็นไหม สีบ้านไม่ใช่สีจริงนะตอนนี้คือเป็นการรองพื้นเฉยๆฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังเลยค่ะทุกคน นี่เลยแต่ว่าห้องโถงก็จะพิเศษนิดนึงนะคะมีฝ้าแบบเป็นหลุมเป็นชั้นๆนะคะ หน้าบ้านก็คือจะมีระเบียงเหมือนกันเลยนะคะบันไดทางขึ้นลงแล้วก็จะมีมานั่งสองฝั่งนะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นห้องครัวนะทุกคน นี่ค่ะ ห้องครัวก็ปูกระเบื้องสีเดียวกันนะห้องโถงห้องครัวนะคะแล้วก็ห้องนอน นี่คือฝ้า นี่คือห้องน้ำข้างนอกนะคะทุกคน นี่ฝ้านะคะยังทำไม่เสร็จ มีช่อง service เหมือนกันหมดเลยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนดูก่อนยังไม่ได้เข้าไปนะ ห้องนอนอีกห้องนึงนะคะมีห้องน้ำในตัว เพราะว่าเมื่อกี้โอไม่ได้เข้านะคะอีกหลังหนึ่ง ปูกระเบื้องเหมือนกันเลยนะคะช่างแบบฝีมือมากเลยนะปูกระเบื้องแบบสังเกตจากการเว้นระยะต่างๆตามระหว่างนะคะ ห้องมีความกว้างแต่ละห้องประมาณสามเมตรคูณสี่เมตรนะคะ ตรงนี้คือห้องน้ำค่ะห้องน้ำจะขนาดเท่าๆกันทั้งสองห้องเลย อ่า เหมือนกันเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันนะคะทุกอย่างคือจะ สไตล์เดียวกันเหมือนกันอาจจะมีความแตกต่างที่สีบ้านทุกคนค่ะความโชคดีของทุกๆคนนะตอนนี้คืออะไรรู้ไหมถ้าเรามาจองตอนนี้สีบ้านเราอาจจะได้สีตามที่เราชอบเลย นะเห็นไหม อ่ะ เมื่อกี้โอพาทุกท่านดูแล้วเนาะห้องน้ำนะคะห้องน้ำด้านนอกแล้วก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้เดี๋ยวรอทำเคาน์เตอร์ก่อน นี่เลยค่ะ มีหน้าต่างด้วยนะ เดี๋ยวจะพาออกจากทางนี้เพื่อจะพาไปดูนะคะ พื้นที่ด้านหลัง บ้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังจะมีต้นมะยงชิดอยู่สองต้น มะยงชิดตรงนี้อร่อยมากเลยทุกคน ให้ผลผลิตและปีที่แล้วให้เยอะมากๆเลย พื้นที่ข้างบ้านตรงนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ เพราะว่าจะมีเจ้าของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนด้านหลัง หลังบ้านก็จะเป็นถนนสาธารณะ ของเราจะมีหลักเขตแนวเขตทั้งหมดชัดเจนเลยนะ นี่ บรรยากาศดีดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราล้อมรั้วนะคะ ปลูกต้นไม้ทุกอย่างก็จะดูสวยดูปริ้งปรางแล้ว บรรยากาศก็จะร่มจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะ มันจะมองเห็นวิวเขาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าด้วยเราอยู่ใกล้ต้นไม้เนาะ ต้นไม้มันสูงมันก็เลยอาจจะมองไม่เห็นสักเท่าไหร่นะคะนี่ อ่ะไหนๆมาแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะพาทุกท่านชมเนาะ ตรงนี้นะคะ หลังบ้านเราจะเป็นสวนป่านะคะ ซึ่ง ทางเจ้าของเองน่าจะไม่ได้มาทำอะไรเนาะ ก็เลยปล่อยเป็นป่า มันก็ดีนะคะ ก็ใกล้บ้านเรา มันก็ทำให้เราเนี่ยร่มรื่นไปเลยนะ ถนนสาธารณะก็ทะลุไปถนนลาดยางได้นะคะ นี่ ทั้งสองบ้านนะคะ ทั้งหมดสร้างบ้านไว้สองหลัง พื้นที่จริงๆอ่ะมีอยู่สามแปลง เราสามารถที่สมมุติว่าเราซื้อบ้านหลังนี้ แล้วเราก็ซื้อที่ข้างๆเพิ่มได้ หรือเราจะซื้อบ้านหลังนู้นซื้อที่ข้างๆเพิ่มได้ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยตลอดนะ เสาไฟนี้นะคะ จะอยู่ในที่แปลงใครแปลงมันเลย เพราะว่าเป็นเสาไฟส่วนตัว ตรงนี้คือจะเป็นไฟหลวงเนาะ ไฟหลวงเราก็ดึงขยายเขตเข้ามา เสาไฟส่วนตัวแล้วก็เข้าบ้านของเราเลย นี่เลยพื้นที่ว่างตรงกลาง หรือว่าเราจะมาซื้อกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ ก็ซื้อหลังนึงอยู่กันพ่อแม่ หลังที่สองตรงกลางก็ทำเป็นพูลวิลล่า ทำเป็นสระว่ายน้ำ เป็นสวนก็จะดูสวยมากๆเลยนะ หรือว่าเราจะซื้อไว้เพื่อเป็นการลงทุนก็ดีนะคะ ทำเป็นบ้านเช่า ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถือว่าถ้ารวมกันสามแปลงก็พื้นที่เกือบๆหนึ่งไร่เลยนะ แล้วเราก็สร้างบรรยากาศไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแล้ว หลังนี้ราคาหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น แล้วก็ข้างตรงกลางประมาณอยู่สามล้านกว่าบาทนะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเลย ซื้อหลังใดหลังหนึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดนะคะ เราจะซื้อแค่หลังนี้ก็ได้ล้านหกแสนเก้าหมื่น เราจะซื้อที่ดินตรงนี้ก็ได้นะคะ แปดสิบเก้า ตารางวาคูณด้วยราคาตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ซื้อหลังนี้ก็ได้นะคะ หลังไหนก็ได้ ไม่ได้บังคับลูกค้าว่าต้องซื้อทั้งหมดหรือว่าบังคับขายตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่ว่าทุกแปลงเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงแบ่งแปลงใครแปลงมันเรียบร้อย แล้วก็มีเสาเขตหลักเขตนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนี่เลยค่ะ โอเค การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ทุกคนสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โดยรวมของบ้านทั้งสองหลังบ้านใหม่แกะกล่องก็ประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับบ้านสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นราคาตามเจ้าของแบบนี้ทั้งสองหลังเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ